อ้าวหายไปไหนแล้ว อ๋อน้องไว้น่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวที่เธอเหรอครับ นี่ผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง วันก่อนนี่นะครับ ผมไปร้านขายหมูปิ้งมาตรงข้างถนนนะครับวันก่อน ไม่ใช่ร้านหรอกก็เป็นรถเข็นก็ได้ขอโทษ จับผิดตลอด นะครับผมไปร้านขายหมูปิ้งมานะแล้วก็โอ้ยที่ซื้อไม่ได้เลยหรอกคนขายหน้าตาน่ารักมาก นะครับเหมือนสาวออกชาวเหนือชาวเขานิดนึง นะฮะก็ ผมก็เห็นว่าเอ๊ะหมูปิ้งเนี้ยน่ากินก็เลยลองจับที่หมูปิ้งดู มัน หมูปิ้งมันเย็นน่ะพอหมูปิ้งมันเย็นมันก็เลยไม่น่ากิน ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยถามน้องเข้าไปว่าน้องครับ ทำไมหมูปิ้งมันเย็นอย่างนี้เนี่ย น้องปิ้งมานานหรือยัง น้องก็ตอบว่าหนูปิ้งมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เอาแล้วเว้ย หาสักทีเว้ย <laughs> เมื่อกี้นะ ถ้าไม่หาจะหาเองนะ โอ้ย โล่งอก <laughs> เฮ้ยไม่ขอไม้ให้ไว้หน่อยครับขอไม้ให้ไว้หน่อย โอ้โห เอาแล้วครับเริ่มมีคู่แข่ง เอาขอไม้ให้ไว้ด้วยครับ โอ้เจริญรอยตามด้วย มี <coughs> นี่ เรื่องหนึ่งขอ ได้ปะล่ะครับ ไม่ได้ไม่เล่าก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งนะ ผม เพื่อนเพื่อนรู้ไหมครับว่า ทำไม หมาเนี่ยหมาถึงชอบหอนมาวัดเนี่ยชอบหอนเวลาประมาณแบบตีสี่ตีห้าเนี่ยรู้ไหมครับทราบกันไหมครับ เฮ้ย อะไรนะ ก็จริงเนาะ อ้าวงั้นอย่างนี้ผมรู้ผมก็เป็นหมาดิ ไอ้นี่หลอกด่าเหรอเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เพื่อนเราคนนี้นี่ เดี๋ยวพัดไฟส่องฟอลโล่ไปเลย โอ้โห ให้ถ่ายรู้ไหมครับว่าทำไมหมาถึงชอบหอนเวลาแบบว่า ประมาณรุ่งสางทำไมให้เดาให้ทายให้ทายให้ทาย ให้ทาย ให้ทายให้ทาย
เขาฟังเราอยู่ป่ะพี่
ให้ทายให้ทาย บางคนอาจจะคิดว่าผีใช่ไหมฮะ ใช่ก็ได้ คิดว่าผีนะไม่ใช่นะไม่ใช่
ทำไมครับพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยพระเขาก็จะขึ้นไปบนหอระฆังและตีระฆังครับผม
แล้วทำไมหมาถึงหอนล่ะ
ทำไมหมาถึงหอนล่ะครับก็เพราะว่าพระไม่ใส่กางเกงในแล้วพอหมาเห็นก็เลยอู้หู
พี่บิ๊กแอดมาก
อะไร เมื่อกี้บอกอะไรนะ
พี่บิ๊กแอดมากครับ
อะไรครับพี่แก
เล่นของสูงครับ
โอ้ยขอโทษขอโทษ อันนี้ <laughs> นี่ ไม่หานี่บอกจะบอกให้เครดิตมาม้าเลยนะขอเสียงมาม้าหน่อยมาม้าตีเองนะครับ อะไรไม่ดีอะไรไม่ดีเอาปัดออกจากตัวหมดเลย
แล้วโยนให้แม่
<laughs> โยนให้แม่เลยนะ โอเคพร้อมแล้วครับผม มาลองฟัง